ใครหารถ TOYOTA CAMRY นะ EXTIMO นะครับรายได้แค่ 11,000 ออกได้แล้ว มันต้องคันไหนต้องคันนี้เท่านั้นเลย EXTIMO คือตัวพิเศษนะครับที่แต่งมาแล้ว แต่งไม่พอสีขาวภายนอกสีขาวมุกภายในดำไม่มีใครเหมือน มาพร้อมไฟหน้า multi นะครับด้านนี้ไฟตัดหมอกชุดแต่งมาพร้อมเลย ตัวนี้นะครับเขาแต่งแม็ก 19 มา โคตรคุ้มนี่ครับโอ้โห คือหล่อเลยอะ่ะไม่ต้องทำอะไรหล่อเลยกระจกมองข้างไฟเลี้ยวนะครับผมยังไม่พอกุญแจรีโมทอย่างนี้เลยอ่ะมาดูกันต่อครับกันสาดข้าง และคันนี้บอกเลยของแต่งจากโรงงานมีครบ หายากครับสภาพนี้ และบอกได้เลยนะครับคันนี้ กดรีโมทนะครับผมเปิดประตูท้ายรถได้เลย ดูนะกว้างขวางคือเป็นรถ luxury ครับผมบอกก่อนคันนี้ออกห้างนะครับล้านกว่านะขอบอกก่อนนะครับผมทำโปรโมชั่นราคาอยู่แค่ 239,000 เท่านี้จริงๆครับ ดูอยู่รถมือหนึ่งที่ 229,000 พร้อมโปรฟรีดาวยังไม่จบคันนี้ซื้อสดไม่มี VAT และคันนี้รายได้ครับ 11,000 ออกได้แล้ว คุ้มสุดๆยังไม่พอคันนี้นะครับผมมีบริการรถฉุกเฉินให้ฟรี1 ปีเต็มรถฉุกเฉินคือครับอย่างเช่นรถไม่หาเขามายกให้แบตหมดเขามาจำให้น้ำมันหมดเขามาเติมให้อันนี้ผมพูดถึงทั่วประเทศซึ่งที่ PB มีให้ด้วยแล้วก็ฟรีดาวด้วยนะ เดี๋ยวมาดูความสวยงามกันดีกว่านี่ครับ ตะเข็บด้านข้างครับผมเนียนกริบ ซ้ายขวานี่ผมบอกเลยเนียนกริบบอกได้เลยครับผมด้านนี้ มาแล้วมาเปิดดูภายในกันดีกว่า แอบดูดีกว่าเป็นไงบ้าง อุ้ยอึ๊บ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  นี่ครับล้ออะไรเรียบร้อยอยู่ด้านนี้ โหแต่มันกว้างจริงอะชอบอะคือ Camry เนี่ยบอก luxury ขับรถทางไกลไม่เหนื่อยแน่นอน ขอบอกเลยปะดูต่อเดี๋ยว สวยกิ๊บ สภาพว่าสวยใช่ไหมครับเรามาดูห้องเครื่องเดี๋ยวว่าเป็นยังไงบ้าง คืออย่าบอกงี้ครับ EXTIMO เนี่ยเป็นรถที่ค่อนข้างหายากส่วนใหญ่ในตลาดนะครับก็จะเป็นค่า 2.0G ธรรมดา EXTIMO นี่ของดีบอกได้เลยมาดูต่อเลยครับ นี่ครับ สภาพสวยกิ๊บถ้ามีชนหนักนะมีรอยน้ำท่วมเอามาคืนได้เลยเครื่อง VVTi นะครับ 2,000 นะครับผม 16 วาล์ว เดี๋ยวผมตามดูดีกว่าเป็นไงบ้าง แหมภายในสวยกิ๊บ เมื่อกี้แอบไปดูไมค์มาไมค์น้อยด้วยปี 08 โคตรคุ้ม มาดูต่อเดี๋ยว <coughs> เปิดมานะครับประตูเนี่ยเปิดได้กว้างขวางดูได้ความหรูหรานี่คือ พิเศษเฉพาะ EXTIMO เท่านั้นคืออะไรไหมครับภายในสีดำจบฟ้าเซ็นทรัลล็อกลายไม้นะครับสวยงามเบาะไฟฟ้านะครับปรับได้8ทิศทาง ยังไม่จบ ด้วยความที่เป็นสีดำออกแนว luxury sport นะครับผม มีระบบ Cruise Control นะครับ วางสายรับสาย Airbag ABS พร้อม วิ่งแค่ 219,000 วิ่งน้อยมาก ขอบอกได้เลย ยังไม่จบ มี Entertainment ในรถ มีจอ Pioneer ด้วย แม่ ยังไม่พอมานี่สอนนี่ นี่ครับ จอ Pioneer ไม่พอ ระบบแอร์นะครับ แยกซ้ายขวานะครับผม แล้วตัวด้านนี้นะครับ ก็จะมี ECT Power นะครับ โหมดด้วยครับ และยังไม่พอคันนี้นะครับ เบาะไฟฟ้าเราสามารถปรับด้านนี้ให้เขาได้ด้วยนะครับ นี่ คุ้มอ่ะ คือนะครับ คันนี้รายได้แค่11,000ออกแคมรี่ได้ แล้วสภาพยังสวยอยู่เลย ผมว่าจบได้เลยนะคันนี้กว้างขวาง ผมนั่งหลังดูเดี๋ยวเป็นไงบ้าง อยากให้ลูกค้าได้เห็นจริงๆว่าเป็นยังไงบ้างครับ โอ้โห กว้างอ่ะ นั่งเข้าคนสบายๆ มีเองมีแอร์ด้านหลังด้วย โอ้โห คุ้มจัด เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ซึ่งคันนี้นะครับ มีคันเดียวโชว์รูม EXTIMO นะ Camry นะครับ ปี 08 นะครับ ผมซื้อสดไม่มี VAT รายได้แค่11,000 ออกได้แล้ว รีบโทรมานับถอยหลังเลย คันนี้ต้องรีบไปแน่นอน ถ้าชอบคลิปนี้อยากให้กดไลค์กดแชร์ผมนิดนึงนะครับ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป รถผ่อนจองเป็นสองประมาณ3ติดกับซอยแหลง159/1เบิร์ดได้9โมง6โมงทุกวันเลยนะครับ เจอกันนะครับคลิปหน้า สวัสดีครับ